สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะ เสียงปืนก็ยังดังสนั่นหวั่นไหวกันอยู่นะคะ เป็นการรบระหว่างไทยกับเขมรนะคะ นี้เสียงมันหยุดไปแล้วนะคะ พักหนึ่ง เดี๋ยวสักพักมันก็จะได้ยินเสียงนะคะ ตะกี้เสียงดังมากเลยนะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงตึม ตึมนะ อันนี้ให้ฟังเสียงนะคะ เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะ อันนี้แถวหมู่บ้านก็อพยพกันหมดแล้วนะคะ เหลือไม่กี่คนนะคะ ที่อยู่ตามหมู่บ้าน ส่วนมากก็เป็นผู้ชายนะคะ เพราะหวงทรัพย์สินนะคะ หวงเป็ด หวงไก่ หมูหมากาไก่นะคะ หมูวัวควายนะคะ เขาก็ไม่อยากออกจากบ้านนะคะ ไม่อยากอพยพไป ส่วนศูนย์อพยพที่สังขะก็ย้ายไปที่คอนแตกแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เสียงก็ยังดังลืมๆกันอยู่นะคะ
ตอนนี้จะรับรองมันนี่ดูการบัตรการไอ้ทุกคุณเจ้าทุกวัว
มันไลฟ์อัดคลิป อันนี้เงียบไปแล้วนะคะ มันจะดังเป็นพักๆนะคะ มันบานไลฟ์อัดคลิป อันนี้หมามันกลัวเสียงปืนนะคะ มันก็มาพึ่งก็ มันวิ่งมาพึ่งคนนะคะ อันนี้ทางหมู่บ้านเงียบเชียบมากเลยนะคะ เพราะเขาอพยพไปกันหมดนะคะ ก็เหลือคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่กี่คนนะคะ ส่วนมากก็เหลือแต่ผู้ชายนะคะ อันนี้ศูนย์อพยพนะคะ คนที่อพยพไปรถก็มันหนาแน่นนะคะ รถมันติด ก็ ขยับได้ทีละนิดทีละนิดนะคะ ตะกี้เพื่อนโทรมาถามนะคะ บอกว่ากำลัง ย้ายไปขอนแตกรถ ติดแน่นเลยนะคะ ระหว่างที่อพยพกันอยู่นะคะ รถมันขยับ ได้ช้านะคะ เพราะ คนอพยพมันเยอะนะคะ รถก็ไปได้ทีละนิดทีละนิด คล้ายๆกับเวลาเทศกาลนะคะ เวลาเรากลับบ้านแบบนั้นเลย สถานการณ์ ในขณะนี้นะคะ อันนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกานะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงตึม อันนี้ใครที่มีญาติอยู่ แถวสุรินทร์เขาก็อพยพไปอยู่กับญาตินะคะ ดมกระโตบานอพยพอีดมอีสังเกีย อันนี้ที่สังขะก็มีญาติพี่น้องอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ไป ห่วงเป็ดห่วงไก่นะคะ ก็อยู่เฝ้าบ้าน อันนี้ก็ อยู่กลางแจ้งนะคะ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ กลัว อันนี้ก็ ได้ยินเสียงปืนดัง ตุ้มตามตุ้มตามอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ใหม่นะคะ